เขาก็เลยมีป้ายว่าระวังลื่น ฉะนั้นมันจะมีจุดที่ยากมากๆคือจุดนั้นนะฮะโอ้สุดยอดชันอะ เฮ้ยชึบ เหยียบให้แน่นอย่างเดียว เกาะกิ่งไม้ให้แน่นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าทางมันจะลื่นนิดหน่อย ฮึบ ฮึบชึบ โอเค ขึ้นมาได้แล้วครับในระหว่างทางเราก็จะมีน้ำตกลำธาร สวยมากอ่ะ ซึ่งมันดีมากนะครับมันเย็นมากเลยเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเออกลัวจะล้มอะไรเงี้ยเขามีเชือกให้เราเกาะ อู้ น้ำโคตรเย็นเลยอ่ะ สดชื่นว่ะ เย็นสดชื่นมาก มาถึงน้ำตกแล้วไม่ลงก็ไม่ได้ โคตรสวยอ่ะ ถึงแล้วครับน้ำตกเจ็ดคต สวัสดีครับดุ๊กพาไปนะครับวันนี้ เราพามา ทัศนศึกษาเรียกว่าได้มาชมธรรมชาติใกล้กรุงเทพนะครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้เนาะเราก็ต้องมาหาเที่ยวธรรมชาตินะครับตอนนี้ดุ๊กอยู่ที่ศูนย์พิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเรากำลังจะเดินขึ้นไปบนน้ำตกเอ่อเจ็ดคตใหญ่ ชื่อว่าเจ็ดคตใหญ่ ตรงนี้ลุยน้ำนะครับคือเราต้องลุยน้ำไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวเปียกเปียกแน่
คือไม่ต้องกลัวเปียกอะเปียกแน่นอนดูดิอันเนี้ยเป็นน้ำตั้งแต่ทางเข้าเลย นะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าเปียกแน่นอน
เปียกดีกว่าเดินง่าย
เออถ้าถ้าเกิดว่ายอมเดินลงในน้ำมันจะง่ายหน่อย คือถ้าเกิดว่าหา ป่าเดินแบบสั้นๆนะครับแบบระยะเริ่มต้นเนี่ยดูก็แนะนำว่า ให้มาลองเดินสั้นๆก่อนได้นะครับสระบุรีเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งจุดนะครับมีอุทยานเยอะมีน้ำตกเยอะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเยอะใกล้กรุงเทพนะ ก็จะมีอีกจังหวัดหนึ่งก็จะเป็นนครนายกนะครับ อึ๊บโอ้โหเป็นไง เราเปียกตั้งแต่ทางเข้าเลยนะฮะ แนะนำว่าให้ใส่ขายาวแล้วก็เป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าเดินป่า ที่แบบสามารถลงน้ำได้นะ ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาแล้วเราจอดรถที่อุทยานนะครับพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เหมือนจะโซนนี้มันจะติดกับเขาใหญ่นะครับคือถ้าตรงไปเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาใหญ่ละเป็นโคราชนครราชสีมาเนาะ ใช่ไหมเป็นเขาใหญ่ ตอนนี้เราเข้าทางเดินนะครับเขาจะมีลูกศรบอก ระยะทางไม่แน่ใจว่าเดินเข้าไปประมาณ กี่กิโลนะแต่เขาบอกว่าเดินเท้าได้นะครับไม่ไกลมาก ตรงนี้โหนี่คือจอมปลวกนะใหญ่มากเลย แค่เข้ามานี่ก็เริ่มมืดแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ยังไม่ขึ้นนะครับตอนนี้จะเดินประมาณเวลา เจ็ดโมงกับแปดโมงเช้านะฮะ เรียกว่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติมาเดินง่ายนะครับไม่ได้ยากไม่ได้ยากทางเดินระยะแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นทางดินลาดๆแล้วก็จะมีหินมีเถาวัลย์แบบนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้ดุ๊กจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ซึ่งในบริเวณอุทยานเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่น้ำตกเดียวมันจะมีเจ็ดคตที่เป็นชื่ออื่นด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าต้องเดินไปไกลจากจุดเดิมไหมเริ่มแล้ว <sighs> นี่คือดูดดื่มธรรมชาติใกล้กรุงเทพ
ดื่มด่ำ
เออดื่มด่ำดื่มด่ำ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ยเหมือนที่เรามาถึงเนี่ยประมาณ ยี่สิบกว่าๆนะครับ ไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ไม่ได้หนาวจนเกินไป เป็นทางเดินเท้าง่ายๆครับ ช่วงเริ่มแรก วันนี้เหมือนพาทุกคนมาเที่ยวธรรมชาตินะฮะ เริ่มแล้วนะครับทางเข้าก็จะมีโหเถาวัลย์ระโยงระยางเต็มไปหมด เหมือนดินจะชื้นๆนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าฝนเพิ่งตกไปหรือเปล่าคือป่านี่เขียวชอุ่มมากเลยนะฮะ โอ้นี่ทางเข้าก็ยังเดินง่ายอยู่นะครับทุกคน มีต้นไม้สูงใหญ่สลับกันไปนะ ในพื้นที่อุทยาน โอ้ทางเข้าครับ โอ้นะ ตรงยาวๆไปตรงนู้นเลย โหนี่ทุกคนตรงนี้เนี่ยจะเป็นลำธารเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่าเป็นสายน้ำที่แยกย่อยออกมาจากน้ำตกใหญ่ทางด้านบนเนี่ย ตรงนี้สวยมากนะครับสามารถแวะถ่ายรูปนะฮะลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนะเพราะว่าน้ำไม่ได้ลึกมากครับ แล้วก็น้ำใสด้วยฮะ นี่อยู่ข้างกิ่งไม้อันใหญ่เลยตรงเนี้ยต้นไม้ต้นใหญ่มากแล้วดูกิ่งไม้เขาแบบแยกย่อยออกมา สวยอะตรงเนี้ยอากาศเย็นด้วย โหดูตรงนี้ดิ คือน้ำใสมากอะ ตามโขดหินตามอะไรแบบนี้ถ่ายรูปออกมาสวยมากนะครับ เนี่ยเป็นสายน้ำตกขึ้นไปเลย เราเพิ่งมาต้นทางนะยังเดินไม่ถึงสามร้อยเมตรเลยครับน่าจะอยู่อีกไกลนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปข้างในนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ วันนี้ดุ๊กพาไปพามา เที่ยวธรรมชาติแล้วกันวันนี้ ไป ไปครับทุกคน ไปฮะ ไปดูน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ คือดุ๊กก็มาครั้งแรกครับเพิ่งรู้ว่าสระบุรีมีพื้นที่สวยๆและธรรมชาติแบบนี้ด้วยปกติน้ำตกเนี่ยเราจะต้องไปไหนขึ้นเหนือใช่ไหม ไปใต้ไปเหนือที่มันมีแบบเส้นทางธรรมชาติให้เราได้เดินดู แต่ว่าสระบุรีก็เพิ่งมารู้ว่ามันมีแบบโซนภูเขาที่มันติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แต่ว่าอาจจะอยู่คนละฟากกันของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มันก็เลยได้รับความอุดมสมบูรณ์มานะฮะทำให้เราได้เห็นธรรมชาติแบบใกล้ๆกรุงเทพขับรถชั่วโมงกว่าๆก็มาเที่ยวได้แล้ว โหดิขอนไม้ โห ต้นไม้สูงใหญ่นะครับตรงนี้
เราได้เห็นพันไม้แปลกๆเยอะ
เออ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเดินนะ ตามข้างทางซ้ายขวาก็จะเห็นแบบมีเห็ดถ่ายรูปกันมา จะมีเห็ดหลากหลายชนิดเลย แล้วก็มีต้นไม้แปลกๆสีต่างๆด้วย ตอนนี้อาจจะเห็นแบบเป็นเถาวัลย์อยู่ อาจจะยังเดินมาไม่ ไม่ได้ลึกมากนะฮะ
ตอนนี้ทางเดินยังสบาย
ยังสบายเขาบอกว่ายังสบายอยู่ เป็นอุโมงค์ช่องแบบช่องอุโมงค์ลึกๆเลยทางเข้า เราเดินตรงอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีลูกศรคอยบอกนะฮะ ไม่ต้องกลัว ทางเดินยังง่ายสบายอยู่ตอนนี้ น่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลย แล้วก็เดินระวังลื่นนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยกิ่งไม้เขาจะมีแบบ วางขวางแบบแบบเนี้ย ต้องระวังสะดุดล้มด้วยนะ ถึงบอกว่าต้องใช้ผ้าใบเนี่ย เหมือนที่ดุ๊กใส่มาเนี่ย เออ มันต้องใส่ผ้าใบจริงๆ นี่ไง กิ่งไม้ใหญ่ เนี่ยลมพาดทางมาเราต้องข้ามตรงนี้ อึ๊บ โอเค ข้ามมาละ โอเค โอ้มีลำธารสวยมากระหว่างทาง คือในระหว่างทางเดินเนี่ยก็คือสวยมากๆครับทุกคน มีความชื้นนะฮะ จากใบไม้จากดินจากหินแบบเนี้ย ทางเดินค่อนข้างโอเคเลย คือพาเด็กเล็กอะไรเงี้ยมาเดินได้นะครับ ช่วงต้นๆเนี่ยไม่รู้ว่าลึกไปเนี่ยทางเดินมันจะง่ายแบบนี้หรือเปล่า ต้องลองไปดูกันนะครับ ข้างหน้า ซึ่งระยะทางเนี่ยกว่าจะไปถึงเนี่ยอาจจะประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆทางเดินยังโอเคอยู่เลย ยังง่ายอยู่ โหต้นไม้แค่รากนะครับ เท่าตัวคนเลยอะ เนี่ยแค่รากอะ กี่คนโอบไม่แน่ใจ เหมือนได้ยินเสียงน้ำตลอดเลยเนาะ เป็นลำธารเสียงลำธารไหลผ่านเราอยู่ข้างๆเนี่ย เหมือนเราเดินอยู่ข้างๆกับธารน้ำนะ
โอ้โหใช่ค่ะ
เออ เนี่ยมันจะมีธารเล็กธารน้อยตัดผ่านที่เราเดินอะ
โอ้ สุดยอดเลย
เออ มีตะไคร่มีสาหร่ายจับด้วยนะ เห็นปะมันจะมีลำธารเล็กๆผ่าน
นี่นี่สวยมองเข้าไป
สวยปะ
มองเข้าไปดิ
โอ้สวยว่ะ เออ ข้างในเป็นอุโมงค์สวยเลยอะแต่เริ่มมีหินมีอะไรเยอะแล้วนะครับ เริ่มเจอต้นไม้ใหญ่ๆ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลำธารเหมือนเราเดินตามลำธารขึ้นไปเพื่อที่จะไปเจอน้ำตกนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ได้ยินเสียงน้ำตกที่มันเป็นขนาดใหญ่นะ เรายังเจอที่เป็นลำธารเล็กๆอยู่ตามข้างๆแบบนี้ฮะ จริงๆแวะลงไปได้นะ ตรงนี้เดินลงไปได้ คือสามารถลงไปเอาเท้าจุ่มน้ำอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ลึก คือคือน้ำเนี่ยยังมีทั้งปีนะครับ จนถึงเดือนตุลาเลย นี่ฮะ แดดลงโปรยปลายแล้ว เพราะว่าเริ่มสายๆจะมีแสงแดดส่องเข้ามาแล้วครับ เดินง่ายนะครับ ไม่ได้มืดเลย เดินสะดวกสบายนะครับ ช่วงนี้ช่วงต้นทางอยู่นะฮะ น่าจะผ่าน ห้าร้อย เมตรแรกมาละ ในระหว่างเดินเราก็จะมีเสียงนกเสียงแมลงตามธรรมชาติอ่ะ เออ มันรู้สึกโอเค รู้สึกดีนะ อากาศก็ดีด้วย สดชื่น ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมนะครับ เติมพลังทานอาหารก่อนเดินขึ้นมา เพราะไม่งั้นเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีร้านค้าขายเลย ตรงอุทยานเนี่ยเขาจะมีแค่ร้านส้มตำแค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็คือเราต้องซื้อตุนใส่เป้แล้วแบกขึ้นมา อะไรที่เป็นพลังงานได้ตอนเราเดินเนี่ย เวลาเราเหนื่อยเนี่ยเราหากินไม่ได้นะฮะ ต้องเตรียมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นนมเป็นอะไรก็แล้วแต่ช็อกโกแลตเติมพลังงานนะฮะ เพราะว่าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยพลังงานเราใช้ไปเรื่อยๆนะ โห นี่ก็เอาเรื่องอยู่ ออกกำลังกายมาก็ถือว่า ยังมีหอบเล็กๆนะครับ ระยะทางค่อนข้างน่าจะประมาณเป็นหลักกิโล นี่แหละ นี่แหละ จุดนี้แหละที่เขาบอกว่า คือเราต้องลุยน้ำที่เขาบอกว่าต้องเปียกน้ำแน่ๆ อันนี้น้ำถือว่าไม่เยอะนะ แต่ว่าก็ต้องเอาใช้เท้าเนี่ยเดินลุย แล้วเกาะเชือกไป เขาจะมีเชือกให้เราเกาะแบบนี้นะครับ เนี่ยเราเดินเลาะตามเชือกไปเนี่ย เพื่อที่จะข้ามไปที่ลูกศรสีแดงนะครับ เขาจะมีบอกว่าให้เราเดินไปตรงไหนต่อ ที่แน่ๆเราต้องได้ลุยน้ำตรงนี้ก่อน คือน้ำใสมากทุกคน โอเคเลยอ่ะ สวยเลยตรงนี้ นะ ตรงนี้น้ำใสมากๆ เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามตรงนี้ไปฮะ เขาจะมีเชือกให้เราจับนะครับ จริงๆวันนี้น้ำไม่ลึกมาก มีเชือกให้เราจับนะฮะ แต่ว่าเท้าเนี่ย แน่ๆเลยต้องลงน้ำ ลุยน้ำนะ น้ำเย็นมาก ก็ต้อง คือมันจะมีตะไคร่น้ำลื่นนิดนึง ฉะนั้นต้องจับเชือกนะครับ นี่เราจับกล้องไปด้วย จับเชือกไปด้วย ต้องวางเท้าให้ดีๆก่อนแล้วเดินนะครับ ในระหว่างทางเราก็จะมีน้ำตกลำธาร สวยมากอ่ะ มีน้ำล้อมรอบเลย แล้วก็เดินข้ามผ่านน้ำ เป็นเส้นทางที่สวยมากเลย แต่ว่าต้องเดินระวังด้วยนะ ถ่ายไปต้องระวังไว้ด้วย โอเค ขึ้นจากน้ำมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีป้ายบอกให้เราไปน้ำตกนะ ตรงไป ก็ยังเจอทานน้ำอยู่ ทานน้ำเล็กน้อย อันนี้ คือน้ำมันเหมือนสายน้ำมันไปเชื่อมกันหมดเลยอ่ะ มันมาจากน้ำตกด้านบนเนาะ สายน้ำที่แยกย่อยลงมาเนี่ย ก็คือไหลไปรวมเป็นที่เดียวกันหมด ที่เราเดินเข้ามาที่หน้าอุทยานนะครับ อึ๊บ โห นี่ไง น้ำตกขึ้นไปทางนี้ มีทางเดิน ก็ยังเดินง่ายอยู่นะครับ ในระยะครึ่งกิโลแรก เนี่ย ตรงไปเนี่ย โห เขียวชอุ่มไปหมดเลย ต้นไม้แบบแน่นมากครับตรงนี้ โห ต้นไม้เขียว สดชื่น เออ สดชื่นมาก มีแต่ป่า มีแต่ภูเขาโคตรดีครับ one day trip ได้นะ ไปกลับได้นะ ไม่ไกลด้วย ถ้าจะมาเจอธรรมชาติแบบนี้ คุณสามารถไปกลับได้กรุงเทพมหานคร คือมันเป็น one day trip ได้อะนะ ไปกลับกรุงเทพมหานครได้ เฮ้ย ทุกคนเราเริ่มเจอเห็ดแล้วนะ เริ่มเจอเห็ดแล้ว นี่ไง เห็ดอะไรไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้สีขาวเนี่ย
อุ้ย สวยอะ
เออคิดว่าเดี๋ยวต้องมีเรื่อยๆนะครับมันเกิดจากความชื้นนะ เนี่ยเห็ดสีขาวเห็นไหม เราเห็นแสงแดดที่ลงกระทบกับใบไม้แล้วมันเป็นรีเฟกสวยอ่ะอ่าตรงไปก็มีเถาวัลย์ พันระยงระยางเต็มไปหมดครับ ตอนนี้เรามีธารน้ำที่เปลี่ยนจากฝั่งซ้ายมาเป็นฝั่งขวาละเมื่อกี้เราเจอธารน้ำอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะไปประจบกับน้ำตกพอดี นะฮะนี่มีกิ่งไม้นะต้องระวังนะครับมันจะมีทั้งต่ำทั้งสูงสลับกันไป
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีแล้วนะ
ตอนนี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีแล้วเหรอ
สัญญาณมือถือไม่มีแล้ว
อ๋อ เอามา โหนี่ยังเป็นป่าแบบลึกไปเรื่อยๆแล้วครับเริ่มลึกไปเรื่อยๆแล้วจะบอกว่าตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีแล้วนะครับ ใครที่พกโทรศัพท์มาเล่นเก็บได้เลย <laughs> เพราะว่า อินเทอร์เน็ตไม่มีให้เราใช้แล้วฮะ เพราะว่ายิ่งเข้ามาในป่าลึกเนี่ย สัญญาณมันก็จะเริ่มขาดหายไปเรื่อยๆครับ แต่เราก็ยังอยู่กับธรรมชาตินะดื่มด่ำให้เต็มที่ โอ้ลำธาร ลำธารฝั่งนี้สวยมาก อุ้ยระวังสะดุด ตอนนี้เราเริ่มเจอทางที่ค่อนข้างจะเริ่มขรุขระแล้วนะ เถาวัลย์นี่เพียบเลย เริ่มมีความร้อนแล้วนะเพราะว่าแสงแดดสาดส่องเข้ามาแล้ว ทางก็จะเริ่มแคบลงเรื่อยๆนะครับจะเริ่มมีเถาวัลย์มีแบบต้นไม้ใหญ่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเดินเข้ามาใกล้น้ำตกเนี่ย เรียกว่าน้ำตก เจ็ดคตนะครับหรือเจ็ดคตใหญ่นะมันจะมีแยกย่อยมันจะมีน้ำตกที่แยกย่อยไปอีกนะฮะ อ๋อตรงนี้จะเป็นลำธารน้ำนะเป็นค่อนข้างใหญ่นะตรงนี้ลำธารเริ่มจะกว้างขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยตามหินเนี่ยจะมีมอสมีเฟิร์นขึ้นเขียวชอุ่มมากๆอ่ะ เออเดินไปก็สดชื่นไปเนาะมีต้นไม้หลากหลายชนิดคือไม่รู้จักเลยดีกว่า นะมันจะมีไม้แบบประเภทที่เราไม่เคยเห็นเลยก็มีนะครับเพราะมันอยู่ในป่าอึ๊บ แบบนี้นะฮะ เอากล้องมาด้วย แบบนี้ โอเค ผ่านมาแล้วโอ้ กล้องโดนกิ่งไม้ <laughs> เนี่ยนะการถ่ายทำก็จะมีอุปสรรคนิดหน่อยครับเพราะว่าทางมันเริ่มแคบแล้วเราต้องเดินดูทั้งทางแล้วก็เดินพูดไปด้วยนะครับ รอบนี้แหละของจริง เมื่อกี้เรายังเดินง่ายเนาะอันนี้ทางชันแล้วนะ เริ่มทางชันแล้วจะมีกิ่งไม้ให้เราได้เกาะแล้วก็ เดินขึ้นไปนะครับอันนี้จะเริ่มชันแล้ว ทางก็จะชันนิดนึง ต้องเดินระวังนิดนึงนะครับ เกาะกิ่งไม้ ปึ๊บ โหเริ่มชันละเริ่มชันละ ต้องเดินระวังนะครับเพราะว่าเนี่ย
ก็ลื่นอยู่นะ
ใช่ไม่มีมันมันก็ลื่นอยู่บางที่แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรกั้นเอาไว้นะครับเพราะเป็นเส้นทางธรรมชาติจริงๆมันจะมีเพียงแค่แบบกิ่งไม้ให้เราได้เกาะให้เราได้ยึด นะฮะถ้าลงไปนี่ก็คือลงน้ำเลย แบบนี้นะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันดินเป็นดินที่มันลื่นนะดินมันเปียก มันดินมันอุ้มน้ำนะครับ เนี่ยจะเป็นโค้งแล้วเป็นทางชันตรงนี้จะมีเริ่มชันแล้ว โหแต่ก็จะเริ่มสวยขึ้นแล้วนะ เห็นลำธารด้านล่างเนี่ยเริ่มสวยขึ้นแล้วก็ เริ่มเห็นหินเห็นอะไรที่มันแบบเป็นรูปทรงต่างๆนะฮะ อ่านี่ให้ทุกคนได้เห็นธรรมชาติดีกว่า มันสวยงามนะเราก็อยากเก็บภาพไปให้หมดอยากถ่ายแบบตลอดเส้นทางเลย เพราะว่าในระหว่างเดินเนี่ยมันก็คือแบบเราจะบอกว่ามันสวยมันสดชื่นเนี่ยเราจะพูดซ้ำ นะพูดซ้ำไม่รู้กี่รอบเพราะว่ามันสดชื่นจริงๆครับมันสวยจริงๆถ้าคนที่ชอบในการเดินป่าแล้วก็ชอบธรรมชาติแบบนี้นะแนะนำเลยนะครับน้ำตกเจ็ดคตนะสำหรับคนที่ เริ่มเดินป่าระยะสั้นแล้วก็เพิ่งเริ่มที่จะเข้าวงการแคมปิ้งหรือ adventure อันนี้คือตอบโจทย์ เดินง่ายนะครับผู้หญิงเด็กอะไรเงี้ยเห็นมาเดินกันเยอะเลย เห็นไหมระหว่างทางมันสวยมากเราเลยแบบอยากเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูได้มากที่สุด ดูดิ เจอลำธารระหว่างทางแบบนี้โหโคตรดี หมดทางชันแล้วครับ ว้า โอ้กิ่งไม้ <laughs> ต้องเดินระวังนิดนึง <laughs> ลื่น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  โหอยากจะได้รูปสวยๆต้องเสี่ยงนิดนึง ตอนนี้แดดเราเริ่มลงมานะ เริ่มมีอากาศร้อนแล้วฮะ แต่เราอยู่กับน้ำไม่เป็นไร ได้ความสดชื่นจากน้ำตก ก็จะมีปลาตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะแถวเนี้ย อุ้ยน้ำเย็นมาก แต่ว่าระวังลื่นนะตรงนี้มันแสดงว่าไม่มีคนเดินมาเพราะมันไม่มีรอยแบบคือตะไคร่มันเกาะเต็มเลยอะ ต้องเดินมาที่แห้งก่อนเดี๋ยวลื่น ชุบ นะฮะ สดชื่น เราเจอแล้วจุดที่ต้องเดินข้ามน้ำอีกหนึ่งจุดนะ มีลูกศรชี้ให้เราเดินข้ามน้ำไปมีเชือกให้เราเกาะ โอ้มีการเดินข้ามลำธารด้วย สุดยอดอะนี่ไง เนี่ยลูกศรอะเห็นปะ เราต้องเดินตามลูกศรไป อ๋อ ตรงนี้ข้ามง่ายน้ำไม่แรง นะครับข้ามง่ายมีลูกศรชี้ไป เดินผ่านลำธารไป ถึงจุดนี้เนี่ยเราต้องเดินลุยน้ำเพื่อที่จะข้ามลำธารนะครับไปเส้นทางน้ำตกปกติน้ำมันจะแรงแล้วก็เยอะเขาจะมีเชือกให้เราเกาะแต่ตรงเนี้ยเราสามารถเดินในลำธารได้เลยนะครับ ดูไม่ได้เกาะเชือกแล้วก็เลยเดินแบบ ตามกระแสน้ำไปนะซึ่งมันดีมากนะครับมันเย็นมากเลยเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเออกลัวจะล้มอะไรเงี้ยเขามีเชือกให้เราเกาะแบบนี้นะ โอเคข้ามมาอย่างปลอดภัย ไม่แน่ใจว่าอีกกี่กิโลอีกกี่เมตรนะครับเราเดินมาก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าได้แล้ว ถ้าดูจากเวลา
ค่ะ
นี่นะผ่านลำธารมาตรงไปตรงไป
ทางไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยกิ่งไม้ระวังสะดุด <laughs> โชคดีที่ว่ากระแสน้ำไม่ได้แรงนะครับเพราะว่าน้ำอาจจะระดับน้ำมันจะ ลดลงไปกว่าตอนที่มัน ฝนตกด้วย ทำให้การเดินมันง่ายแต่ที่โชคดีเลยคือมันมีความชุ่มชื้น
มีน้ำตลอดทั้งปี
คือเรายังเออมันชุ่มชื่นอ่ะ ไม่ได้แบบเดินแบบแห้งแล้งอ่ะเดินป่าแบบ เดินป่าแบบนี้ซึ่งดีมาก
ที่นี่มีน้ำตลอดทั้งปี
จริงเหรอคือคือมีน้ำตลอดทั้งปีใช่ปะ
ใช่
ดีอ่ะนะคนจะมาเที่ยวก็ มาเที่ยวได้ทั้งปีนะครับแต่ถ้ามาเดินหน้าหนาวก็ดีไปอีกแบบหนึ่งมาเดินตอนอากาศเย็นๆก็โอเค นะต้องระวังนะครับเริ่มเดินสะดุดไปกิ่งไม้สะดุดหินละ <laughs> นี่ฮะไม่รู้ว่าแรงหมดหรือว่ามองไม่เห็น เราอยากจะพาทุกคนไปดูนะจุดที่เขาบอกว่าสวยๆเนี่ยจะพยายามพาทุกคนแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ โอ้โหนี่เหรอถึงแล้วเหรอเดินมาสักแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะ โอ้นี่ โหตรงนี้สวยเลย เราเจอน้ำตกแล้วครับ เจอต้นทางแล้ว นักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะนะทุกคนคือค่อนข้างจะโอเคเลยอะส่วนตัวนะ
สวยมากเลยอ่ะ
ถือว่าเป็นโขดหินที่มันสวยมากนี่นี่ด้านหลังด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูนะครับถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ สวยจริงสวยจริง
เห็นแล้วหายเหนื่อยเลย
เออเห็นแล้วแบบ ใจฟูใจฟู ถึงแล้ว โอ้ทุกคนสวยมากที่นี่ก็คือน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ จะเป็นแบบผนังหินล้อมรอบเหมือนสระน้ำนะฮะ แล้วก็มีน้ำทั้งปีจริงๆนะครับ สุดยอดอะสวย โห น่าจะลึกนะครับตรงกลาง นั่งถ่ายรูปได้นะ ไพรเวทมากเลย ดูดิ ไม่มีคนเลย ก็จะมีนักท่องเที่ยวบ้างนะครับแต่ไม่เยอะนะวันนี้วันหยุด โอ้ อากาศเย็นเลยอ่ะเวลาน้ำมันแรงลมแล้วก็น้ำมันกระเด็นเข้ามา หายเหนื่อย น้ำตกเจ็ดคตใหญ่ สระบุรีครับ หายเหนื่อยหายเหนื่อย น่าเล่นน้ำนะแต่คิดว่าน้ำน่าจะลึกเลย แค่นั่งดูก็โอเคแล้วล่ะ
อืม
เหมือนข้างบนนะขึ้นได้ข้างบนน่าจะขึ้นได้เดี๋ยวลองดูว่ามีทางขึ้นไหมนะครับเห็นมีคนขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปนู่นเลยเหรอ
เออขึ้นไปดูบนยอดน้ำตกแล้วถ่ายลงมา
โอ้
มันจะได้อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเขาขึ้นไปเมื่อกี้นะขึ้นได้เดี๋ยวลองดูว่าขึ้นได้เปล่าน้ำมันเย็นมากเลย อู้ ครึ่งเอวนะทำไปเล่นไป โอ้แค่คอเลยอ่ะ แค่นี้ก็ลึกแล้วอ่ะแสดงว่าตรงกลางอ่ะตรงกลางน่าจะมิดหัวเลยนะ อันนี้คือลงไปทั้งตัวแล้วนะ เฮ้ยลึกนะลึกนะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนน้ำโคตรเย็นเลยอ่ะ สดชื่นว่ะ ตรงกลางน่าจะลึกนะครับไม่แนะนำนะแค่ตรงนี้ก็คือจะมิดหัวละเดี๋ยวต้องดูว่าข้างบนน่ะขึ้นได้ไหมเห็นมีคนขึ้นไป โอเค โอ้โหเฮ้ย ลึกว่ะ ทั้งตัว มาถึงน้ำตกก็ต้องได้ลงน้ำนะ เย็นสดชื่นมาก มาถึงน้ำตกเราไม่ลงก็ไม่ได้ จะเห็นแบบกิ่งไม้เห็นไหมมอสเฟิร์นขึ้นเกาะตามโขดหินที่มีความชื้นอ่ะแล้วแดดแบบโปรยๆเบาๆอ่ะโคตรดีอ่ะ เล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ เหมือนกับว่ามีคนอ่ะขึ้นไปดูบนยอดน้ำตกได้ของน้ำตกเจ็ดคตใหญ่นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะเพราะว่าเห็นน้องผู้ชายขึ้นไปได้ เส้นทางอาจจะแบบชันมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนตั้งขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจดูนะครับ แล้วก็น้องเขาบอกว่ามันเหมือนกับจริงๆเนี่ยเราสามารถเดินทะลุไปน้ำตกเจ็ดคตที่เป็นอีกชื่อหนึ่งได้ เนาะแต่ถ้าง่ายเลยต้องไปเดิน จากอุทยานอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราต้องขับรถไปง่ายกว่า อันเนี้ยคือมันเป็นทางชันนะ เดี๋ยวขึ้นไปได้มันมีเชือกให้เกาะ
โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวให้ให้ทุกคนดู
เอ๊ะหรือว่าเดินเดินได้
เดินได้ทุกคนนี่คือทางชันนะต้องเกาะเชือกขึ้นไปนะครับไม่มีบันไดด้วยเป็นเถาวัลย์ที่เลื้อยลงมากับแค่หินเท่านั้นเลยแล้วก็มีดินที่ค่อนข้างจะชื้นหน่อยเขาก็เลยมีป้ายว่าระวังลื่นฉะนั้นมันจะมีจุดที่ยากมากๆคือจุดนั้นนะฮะจุดที่เป็นกิ่งไม้เถาวัลย์ที่มันเป็นทางลาดชันลงมาเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า ยากง่ายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้ดูขึ้นได้ขึ้นได้ถึงคิวเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเลยว่าทางมันชันจริง เนี่ยดูดิมีแค่เถาวัลย์กับเชือกเส้นเล็กด้วย ฉะนั้นเราต้องเดินอย่างระมัดระวังเลยอะ ทางชันมากดูนะมันเป็นแค่กิ่งไม้เลยอะมันไม่มีบันไดนะทุกคนแล้วไม่มีที่กั้นด้วย ต้องเดินระวังนะครับเขาก็บอกว่าขึ้นไปได้แต่ว่าแค่ระวังลื่นนะ ไปครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูเพราะว่าหน่วยสำรวจของเรา ขึ้นไม่ไหวนะกลัวความสูง แต่ว่าเราขึ้นไปให้ดูนะฮะว่ามันสามารถเดินขึ้นได้แต่ว่าต้องระวังลื่นนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ บริเวณขนานกับน้ำตกเลยแล้วเป็นรากเถาวัลย์อย่างเดียวนะครับมีเชือกให้เราเกาะแบบนี้ เกาะขึ้นไปนะครับ เกาะเถาวัลย์ไว้นะทุกคน โอ้ก็ยากเอาเรื่องนะยากเอาเรื่องเหมือนกัน หลักๆเลยคือเกาะกิ่งไม้ให้แน่นอย่างเดียวครับแล้วก็ ใช้เท้าล็อกกับโขดหินเอาไว้แบบนี้เนาะ อ่ะจุดตรงนี้จะยากนิดนึงฮะจุดตรงนี้จะต้องปีนขึ้นไป นะจุดตรงนี้ต้องปีนขึ้นไปเลยอ่ะ ให้ดูว่ามันขึ้นยังไง ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ แล้วพูดนะครับทุกคน มันต้องตั้งกล้องแล้วก็เดี๋ยวถ่ายตัวเองไปอย่างนี้ แบบนี้ แบบนี้นะอยู่บนเนิน โหสุดยอดชันอ่ะ เฮ้ยชึบ เหยียบให้แน่นอย่างเดียว แบบนี้นะ เกาะกิ่งไม้ให้แน่นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าทางมันจะลื่นนิดหน่อย ฮึบ โห ดูดิ โอ้โห สูงมาก เนี่ยเห็นน้ำเลยอ่ะ เห็นไหม นี่ น้ำตกอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราจะอยู่สูงกว่าน้ำตกแล้วนะ ไปครับ อ๋อมันขึ้นได้ขึ้นได้แต่ว่าต้องเดินระวังนิดนึง เกาะกิ่งไม้ไว้ โอเค ขึ้นมาได้แล้วครับ ประเด็นคือตอนลงจะลงยังไง โอ้ โห โห สูงอ่ะ สูงมากสูงมาก มันเป็นลำธารจากข้างบนอีกนะฮะ ชึบ ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ แต่ว่าต้องระวังลื่นนะครับ คือตอนนี้เราเดินอยู่บน น้ำตกขนาดใหญ่นะครับน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ ให้ดูข้างล่างนะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู โหนี่นี่นะครับทุกคน คือเราขึ้นมาจากตรงนี้มันชันมากแล้วก็คือเห็นคน ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะนี่เรานี่เราอยู่บนยอดน้ำตกแล้วนะ เดินระวังนะครับ อาจจะลื่นได้ ก็จะมีแอ่งน้ำ สลับกันเป็นหลุมเป็นอะไรคือเป็นลำธารสามารถเดินต่อไปได้อีกแต่ว่ามันสุดเส้นทางแล้วนะครับขึ้นมาชมด้านบนได้อย่างเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณบนน้ำตกละ โอ้ยสูงมากสูงมาก โอ้ นี่แหละเราพาทุกคนมาชมธรรมชาตินะครับ คือบางอย่างมันอันตรายเกินไปเราก็จะไม่ทำเนาะเราจะเดินเฉพาะเส้นทางที่เขามีไว้ให้ บางเส้นทางเราไปแล้วมันเกิน limit เราก็ไม่ไปนะครับ อย่างวันนี้สุดแค่นี้นะน้ำตกเจ็ดคตใหญ่เราก็จะจบแล้วก็เดี๋ยวเราจะลง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งอุทยาน ซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องปักหมุดไปที่ไหนนะ เดี๋ยวเราต้องลงไปก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะครับ แสดงว่าทางน้ำเนี่ยจะมาจากด้านนี้นะครับ แล้วก็ไหลมารวมตัวกันกลายเป็นน้ำตก ซึ่งจะเป็นตรงนี้แหละที่เส้นทางน้ำเนี่ย ไหลลงไปให้เราได้ชมความงดงาม ขึ้นมาก็เหนื่อยเลยหอบเลย ไปเดี๋ยวเราลงกันดีกว่า การมาเดินป่าหรือว่ามาเดินเส้นทางธรรมชาติเนี่ยจริงๆต้องมี น้ำดื่มด้วย <laughs> เวลาเรากระหายน้ำเวลาเราเสียเหงื่อช่วยได้นะครับ สดชื่น โอ้มีน้ำแล้วดีขึ้นเยอะ เวลาร่างกายมันเสียเหงื่อเยอะๆเนี่ยต้องดื่ม นี่แช่น้ำไปเลย น้ำเย็นน้ำเย็น เฮ้ยขวดน้ำขวดน้ำ <laughs> ลอยน้ำไปแล้ว